สรัชชังสะเสนังสปันทุงนาริน ดัง ปริตานุภาโวสดารัก ขาตุติ ภริตวานาเมตังสเมตาบาดัน ตา วิคิตตจิตตาปริตังภนันตุ สมันตาจักวาเลสุตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมคดัง สักเค กาเมจะรูเป คิริสิขระตเตจันตริเค วิมาเน
วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ตรงกับวันพุธ เป็นวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 ซึ่ง ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นะครับ เนื่องจากเป็นวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชน ทุกท่าน เนื่องจากเป็นวันที่ มีการ แสดงโอวาทปาติโมกข์โดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถือว่าเป็นวันสำคัญที่ พระภิกษุที่ได้รับการอุปสมบทจากองค์สมเด็จโดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยวิธีเอภิกขุปสัมปทา ได้มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย จำนวน 1,250 รูป แล้วก็ พระ 1,250 รูปนั้น ก็ล้วนเป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นสาวก ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่ได้รับการ อุปสมบทโดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้จาริกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามสถานที่ต่างๆในแว่นแคว้นต่างๆ 21 แว่นแคว้นของดินแดนชมพูทวีป แต่เมื่อถึงวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3พระภิกษุเอภิกขุอุปสัมปทาที่ได้รับการอุปสมบทจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้เดินทาง มาหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพร้อมเพรียงกัน ในวันเดียวกัน โดยไม่ได้นัดหมายโดยไม่ได้ใช้เครือข่ายโทรศัพท์ True AIS หรือว่า One to Call อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีมือถือไม่มีเพจเจอร์ มาประชุมพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมายในวันเช้าของวัน ขึ้น15ค่ำวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ก็คือวันเพ็ญเดือนมาฆะนั่นเอง ทีนี้เนื้อหาหลักของ การที่มาประชุมกันครั้งนี้เพื่อแสดงความ ศรัทธาเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นการแสดงถึง ก็เรียกว่าอากตัญญูกตเวทีแล้วก็อาจาริยบูชา ซึ่ง เนื้อหาของ โอวาทปาติโมกข์ก็คือธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงในวันมาฆบูชาวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ก็มีเนื้อหา ง่ายๆนะครับ สั้นๆก็คือ 1. สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะครับ 2ก็คือกุศลสูปสัมปทา ก็คือทำความดีให้ถึงพร้อม 3ก็คือสจิตตปริโยทปนังสจิตตปริโยทปนังก็คือ การทำจิตให้ขาวรอบ นี่คือเนื้อหาของ โอวาทปาติโมกข์ ทีนี้ โอวาทปาติโมกข์เนี่ยอาจจะ เรียกว่าเป็นบทสรุปนะครับของพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ได้ เนื้อหาของพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ก็มีพระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ มีพระสุตตันตปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์แล้วก็มีพระธรรมปิฎกเนี่ย 42,000 พระธรรมขันธ์รวมแล้ว ก็มีทั้งหมดใน 84,000 พระธรรมขันธ์ ทีนี้เนื้อหาของพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยสามารถสรุปลงได้ใน กุศลสูปสัมปทา นะครับก็คือทำความดีให้ถึงพร้อม สัพพปาปัสสะการนังไม่ทำความชั่ว ไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะครับคำว่าสัพพะนี่แปลว่าทั้งปวง นะครับสัพพะปาปัสสะกรณังก็คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาก็คือการทำจิตของตนให้ขาวรอบ นี่คือเนื้อหาของ โอวาทปาติโมกข์หรือว่าข้อสรุปของพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ แล้วก็พระเหล่านี้ เมื่อ เดินทางมา ถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ ก็ได้แสดงอาจาริยบูชาก็คือแสดงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีใครพูดไม่มีการพูดเสียงดังไม่มีการพูดเสียง อื้ออึงไม่มีการพูดนะครับเอะอะโวยวายอะไรเพราะว่าล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ดังนั้นวันนี้ก็เลยมีเป็นวันที่มีความสำคัญเพราะว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แล้วก็ถือว่าเป็นการประชุมสงฆ์ครั้งใหญ่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา ญาติโยมวันนี้ถ้ามีโอกาส อาตมาก็แนะนำให้ไปทำบุญนะครับด้วยการตอนเช้าญาติโยมหลายคนก็คงใส่บาตรแล้ว ญาติโยมหลายคนก็ยกชั้นยกปิ่นโตไปวัดยกสำรับไปวัด นอกจากนั้น ในค่ำคืนนี้โยมอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปเวียนเทียนนะครับ ก็ไปเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ3 รอบ บางวัดนี่ไม่ได้จัดวัดไม่จัดไม่เป็นไรเราก็ไปเวียนของเราบางวัดบอกว่าวัดนี่ไม่ได้จัดนะ อย่างวัดนวลจันทร์เนี่ยอยู่แถวประชาอุทิศเนี่ยเขาไม่จัดนะครับ หรือวัดกลองสวนวัดกลองมอนวัดอะไรในบางวัดนี่ก็ไม่จัด ถึงวัดก็ไม่จัดเราก็ไปเวียนของเราไม่ใช่เป็นไรเลยนะครับ วัดนี่ไม่ใช่เป็นวัดของพระซะที่ไหนเราจะไปเวียนเมื่อไหร่ก็เรื่องของเรานะครับ เราไปเวียนเทียนตอนเช้าก็เรื่องของเราไปเวียนเทียนตอนบ่ายก็เรื่องของเราจะไปเวียนตอนหัวค่ำก็เรื่องของเรา นะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะแสดง
เปิดไฟก่อนนะคะ เทียนเอาถุงออกมาพี่เอาถุงออกมาจะได้สวยๆ
ความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็แสดงความเคารพต่อพระอริยสงฆ์พระอรหันต์ 1,250 รูป ที่มาพร้อมเพรียงกันนะครับ แสดงความเคารพอัจฉริยบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญมาก เพราะ การที่เราจะมีโอกาสนะครับ ได้ทำบุญตักบาตรมันก็มีน้อย นะครับต้องทำมาหากิน ต้อง นะประกอบสัมมาอาชีวะ แต่ว่า ปีหนึ่งเนี่ยอย่างวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา วันออกพรรษาเนี่ยเราควรที่จะไปวัดนะครับ แล้วก็แสดงความเคารพ ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เนื้อหาสำคัญของการแสดงธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันมาฆบูชานะวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ก็คือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยของทุกปี ก็คือสัพพปาปัสสะการานังไม่ทำความชั่วทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็สจิตตปริโยทปนังนะครับ ก็คือทำจิตของตนให้ขาวรอบเนี่ยก็3อย่างเท่านั้นนะครับเนื้อหาสาระ บทสรุปของพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์มาสรุปอยู่ใน วันมาฆบูชาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญในธรรม เกิดมาทุกภพทุกชาติไม่เจ็บไม่จนไม่ประสบกับคำว่าไม่มี จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตกาลนั้นใกล้นี้เถิดขอเจริญพรสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะปิวัตนาสีนิสนิจังมุตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆังอิเม อิสการเรยตาระงังอโรปิเตยปิปุชยามาย สาธุโนปันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุตาปิ ปัจฉิมาชนะทานุกัมปมานาสาย อิเมสการเรตุกตาปนาการปุเตปฏิกนาตุ อามากังติกรตังอิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอภิ วาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะนะมะกะรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาปิตุติงกโรมาเส ยะโส ตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิตุ อนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ กวายยา มังลากังสเทวกังสมารากังสพระมกัง สัสมณพระมณิงปจังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสจิกตวะปเวเตสิ ยะตัมมังเตเสสิงติกัลลยานังมัจเจกัลลยานังปริโยสนากัลยานัง สัทธังสัพยัญญาณังเกวลาปริปุณังปริสุตังพระมจาริยังปะกะเส สิ ตามังปะกะวันตังอภิปุชยามิตามังปะกะวันตังสิสนามามิ กราบ อันธรรมยังธรรมปิตุติงกโรมาเส ยะโสสวะคาโต ภะคะวะตาธัมโม สันนิติโกอาคาลิโกอิปัสสิโก โอปนายโกปัจจตังเวติตาโพวิญญูหิ ตามังธัมมังอภิปุชยามิตามังธัมมังสิรัสสนามามิ กราบ Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, tamuccate sito niyyāniko upasamiko parinibbāniko, สัมพุทธกามิสุขตาปเวติโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังจนามา ชาติปิตุขาจาราปิตุขามรณะปิตุขังโสกปริเตวตุขะโทมนัสสุปยาสปิตุขังอาปิเยสัมปโยกตุขปิเยวิปโยกตุขัง ยามปิจังนาลาปฏิตัมปิตุขังสังกิเตนะปัญญุปตานะขันตาตุขังสยติตังรูปปตานะขันโต เวทนุปตานะขันโต สัญญุปตานะขันโต สังขารุปตานะขันโต วิญญาณุปตานะขันโต เยสังปริญญายา ตารมโนโสภะคะวายเอวังภุลังสวะเกวิเนติ เอวังภะคะจปนัสสะภะคะวะโตสวะเกสุอนุสาสนี ภาวุลาภวัตติ รูปังอนิจจังเวทนังอนิจจังสัญญาอนิจจังสังขารังอนิจจังวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตา เวทนังอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขารังอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขารังอนิจจังสัพเพธัมมังอนัตตาติสัมมาสัมพุทธัง สัตตังอาการสมังอนาการิยังปปาจิตัง ตาสมิงภะคะวติพระมจาริยังจรามา เปกุนังสิกขาสจิวะสมาปนาย ตังโนพระมจาริยังอิมัสสะเกวลัสสะตุขกันตัสสังอันตกิริยายา สังวัตตุติ หันธรรมยังตังกนิกปัจเวกนาปะตังปนามาเส ปฏิสังกายโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิ ยาวเทวสิตัสสะปฏิกตายา อุณสปฏิกตายา ตังสมกสวัตตปะสิริงสปะสัมปัสสนังปฏิกตายา
Yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā.
นั่งสมาธิสัก 15 นาทีนะ Do meditation for 15 minutes.
Sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.